สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 16 มกราคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยสถานะของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลยกับหนึ่งในคนที่มีโอกาสย้ายจากถิ่นแอนฟิลด์ในอนาคตอันใกล้มากที่สุดเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือญอริส คาริอุสนายด่านส่วนเกินของทีมเรานั่นเอง หลังจากทางเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะเปิดทางให้เจ้าตัวหาสโมสรใหม่ได้ในเดือนนี้ เมื่อเขาได้กลายมาเป็นตัวเลือกลำดับที่ 5 ตามหลังดาวรุ่งอย่างทางมาเซโล ปิตาลูกาเสียด้วยซ้ำมันมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป ญอริส คาริอุสเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ และเขาก็อยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมมาก เขากำลังซ้อมอย่างหนักเลยล่ะ คล็อปป์กล่าว เขามีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ และโค้ชผู้รักษาประตูของเราก็พยายามจะช่วยเหลือเขา เรื่องนั้นชัดเจนเลย ตอนก่อนเริ่มต้นฤดูกาลเราได้ตัดสินใจไปแล้วว่ามันจะเป็นประโยชน์สูงสุดทั้งกับสโมสรและตัวของคาริอุสเอง หากเขาสามารถหาสโมสรใหม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น เราตัดสินใจว่าเขาจะได้รับการปฏิบัติแบบปกติ ตราบใดที่มันไม่ได้มีสถานการณ์ที่เลวร้ายขั้นสุด กับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราอย่างอาริสันเบเกอร์ ผู้รักษาประตูมือสองครีวินคิเลเฮอร์ ผู้รักษาประตูมือสามอาเดรียน และผู้รักษาประตูมือสี่มาเซโล ปิตาลูกา ในตอนนี้เรามีผู้รักษาประตูอยู่แล้วถึง 4 คน และมันยังไม่เคยมีสถานการณ์ที่เราจะต้องใช้ผู้รักษาประตูคนที่ 5 มันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของคุณภาพ เราตัดสินใจและแต่ละคนก็ทำผลงานกันได้ดี ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนเองก็คงรู้สึกประทับใจกับพัฒนาการของครีวินคิเลเฮอร์เป็นอย่างมาก และตัวของเขาเองก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในทุกรูปแบบอยู่แล้วด้วย เราเองยังรู้สึกถึงคุณภาพของอาเดรียนและ Impact ที่เขาสามารถแสดงออกมาให้เห็นระหว่างการฝึกซ้อมรวมถึงในห้องแต่งตัว ดังนั้นแล้วเขาเองก็พร้อมที่จะลงสนามอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน มาเซโล ปิตาลูกาก็เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่น่าทึ่ง ดังนั้นเขาจะเป็นคนต่อไปในลิสต์ มันก็แค่นั้นแหละสำหรับญอริส คาริอุสแล้ว ผมขอให้เขาโชคดีที่สุด และเขาจะหาสโมสรใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือช่วงซัมเมอร์ เขาจะเดินหน้าต่อไปจากจุดนั้น ผมมั่นใจ มาดูประเด็นเกี่ยวกับคนที่มีโอกาสเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของทีมเราที่อนาคตยังมีความไม่แน่นอนกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์หลังจากเจ้าตัวยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ แม้ว่าจะยืนยันว่าต้องการอยู่กับสโมสรต่อไป ขณะที่ทางเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ชี้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในเรื่อง ผมรู้ว่าหากเราดูจากสไตล์การบริหารจัดการทีมของเขาแล้ว คุณก็คงทำได้เต็มที่แค่เชื่อสิ่งที่เยอร์เก้น คล็อปป์ได้บอกเกี่ยวกับอนาคตของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แม็กลิชกล่าว เขากำลังเล่นได้ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขาตลอดช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้รับรางวัลและเกียรติยศส่วนตัวสำหรับการเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกก็ตาม อย่างไรก็ตามหากเราดูจากหน้าหนังสือพิมพ์ ดูโปรแกรมการแข่งขันกีฬาและฟังข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะเห็นได้เลยว่าเขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในเวลานี้แล้ว ผมคงคิดว่าค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้องมานั้น น่าจะอยู่ในวงเงินงบประมาณของทางลิเวอร์พูล แต่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า การที่เขายังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่และชะลออยู่มันเป็นเพราะสาเหตุใด เยอร์เก้น คล็อปป์ได้บอกไปแล้วว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย หากผมฟังจากสิ่งที่เขาพูดและจับใจความให้ดี ผมไม่ได้เชื่อคำพูดทั้งหมดหรอกนะ ที่บอกว่ายังไม่มีข้อตกลงกัน เขาบอกว่ามันยังไม่เสร็จสิ้น แต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าลิเวอร์พูลและโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์เกิดมาเป็นของคู่กัน ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะฝากอนาคตเอาไว้กับสโมสรต่อไป ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้าง ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรง แต่มีอดีตนักเตะของเราอยู่ที่นั่น มาทางแอสตันวิลล่าที่มีทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเรากุมบังเหียนอยู่ ได้เปิดสนามวิลล่าพาร์คต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาถูกเรดเดวิลพังประตูขึ้นนำไปก่อนถึง 2 ลูกก่อนจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญในการส่งทางฟิลิปเป้ คูตินโญ่อดีตเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติบราซิลของเราที่ยืมตัวมาจากบาร์เซโลนาลงสนามมาในช่วง 20 นาทีสุดท้าย หลังจากลงมาได้เพียงไม่นาน คูตี้ก็แผลงฤทธิ์ในทันทีเมื่อเป็นคนแอสซิสต์ให้กับเจคอบแรมซี่ยิงประตูขึ้นนำก่อนที่อีก 3 นาทีต่อมาจะเป็นแรมซี่ที่ปาดบอลให้กับคูตินโญ่สังหารประตูตามตีเสมอได้อย่างสุดยอด นั่นทำให้เขาประเดิมสนามเกมแรกกับแอสตันวิลล่าฉลองการกลับมาพรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยสถิติทำ1ประตูกับ1แอสซิสต์ทั้งที่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำทั้งนี้ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรของเราก็ได้รวบรวมสิ่งที่บรรดาเดอะค็อปทั้งหลายได้พูดถึงคูตินโญ่ในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดกับเสียงชื่นชมที่ตามมาอย่างล้นหลาม ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ตามตีเสมอให้สตีเฟนเจอราร์ดในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นเรื่องที่สุดยอดมากแฟนบอลท่านหนึ่งทวีต ขณะที่อีกคนก็ทวีตว่าคุณจะต้องรักมันแน่คูตินโญ่ลงสนามมาและสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลลิเวอร์พูลยังคงเหนือกว่ายูไนเต็ดทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่นเดียวกันกับอีกคนที่ทวีตว่าประตูของคูตินโญ่พ่อมดน้อยของเรานายได้แสดงให้เห็นแล้วกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าลิเวอร์พูลฝึกสอนนายมาเพื่ออะไรกัน ไหนๆก็พูดถึงอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้วข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกกันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลกลับมาตกเป็นข่าวกับทางหลุยส์ ดิอาซปีกจอมถล่มประตูของ FC ปอร์โตอีกครั้งหลังเคยมีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับเขาตั้งแต่ช่วงต้นของตลาดซื้อขายรอบ อย่างไรก็ตามมันก็มีนักข่าวชื่อดังหลายคนที่ออกมาปฏิเสธความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเขาในเดือนมกราคมและอาจจะต้องรอถึงช่วงซัมเมอร์เป็นอย่างน้อย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากอาโบลาสำนักข่าวชื่อดังของประเทศโปรตุเกสก็ได้อ้างว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวเขาเป็นอย่างมากและน่าจะมีการยื่นข้อเสนอเข้าทาบทามก่อนช่วงซัมเมอร์ รายงานข่าวฉบับดังกล่าวยังได้ระบุต่อไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอที่ 58 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับลายเซ็นของดาวเตะวัย 25 ปีที่เป็นแกนหลักสำคัญในทีมปอร์โต ทั้งนี้แม้จะลงเล่นเป็นตัวริมเส้นแต่ผลงานการยิงประตูของเขาก็เป็นที่ประจักษ์เมื่อกดไปแล้ว 13 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 16 นัดเท่านั้นในลีกโปรตุเกส นั่นทำให้เขารั้งเป็นรองดาวซัลโวสูงสุดของลีกณเวลา ตามหลังก็เพียงดาร์วิน นูนเยสหัวหอกตัวเก่งของทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าที่กดไปแล้ว 14 ประตูหรือนำหน้าเขาอยู่เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น สำหรับในเคสของดีอาร์สจะตรงกับความต้องการของเยอร์เก้น คล็อปป์เพราะเขาสามารถลงเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาหรือแม้กระทั่งการขยับมายืนเป็นศูนย์หน้าจำเป็นได้อีกด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราต่อเนื่องกันไปเลยกันอีกสักข่าว หนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราให้ความสนใจอย่างจริงจังก็คือจาร์ร็อด โบเว่นแนวรุกของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังนักข่าวและสื่อที่เชื่อถือได้หลายสำนักก็รายงานข่าวตรงกันหมดในประเด็น เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็สร้างชื่อให้กับตนเองมากยิ่งขึ้น หลังจากเขายิงเบิ้ลช่วยทางเวสต์แฮมเอาชนะนอริชซิตี้มาได้อย่างสวยงาม 2-0 พร้อมทำแต้มขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 4 ของตารางแล้ว ทั้งนี้แหล่งข่าววงในจากสโมสรลิเวอร์พูลเองก็ได้เปิดเผยกับทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังว่าพวกเขาได้เกาะติดสถานการณ์ของโบเว่นอยู่อย่างใกล้ชิด และได้ส่งแมวมองไปตามเช็คฟอร์มการเล่นของเขาในเกมที่ลอนดอนสเตเดียมด้วย แน่นอนว่าจากผลงานดังกล่าวของเจ้าตัวก็ได้สร้างความประทับใจให้กับทีมแมวมองของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ก่อนที่พวกเขาจะส่งรายงานกลับไปให้เยอร์เก้น คล็อปป์และบรรดาผู้บริหารของสโมสร อย่างไรก็ตามฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ยังได้ระบุต่อไปอีกด้วยว่าไม่ใช่แค่ทางลิเวอร์พูลที่ชื่นชอบในตัวเขาเท่านั้น แต่ทางโบเว่นเองก็มีความกระตือรือร้นอยากจะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน แม้กระนั้นการย้ายทีมจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้เนื่องด้วยหลายๆปัจจัย และทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เองก็ไม่คาดหวังการทุ่มเงินเสริมทัพก่อนปิดตลาดหน้าหนาวในเดือนด้วย ทว่าแหล่งข่าวก็ได้บอกต่อไปอีกว่า พวกเขาได้มีการหารือกันในเบื้องต้นแล้วว่า จะสามารถดึงตัวดาวเตะวัย 25 ปี มาเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้าให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์ได้หรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ